ตกงานอีกแล้วเนาะเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ ตกงานอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ บริษัทโซล่าเซลล์ บอกล่วงหน้าแค่หนึ่งวัน ส่วนพนักงานประจำพักงานสามเดือน <laughs> นะนี่ครับ โอ้โห น่าสงสารจริงๆเลย น่าสงสาร ตกงานโดยที่แบบยังไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งใจ นะ ความรู้สึกของคนตกงานเนี่ยมันแบบ มือสั่นขาสั่นนะ เฮ้ย เราจะไปทำอะไรวะ เราจะไปทำอะไรวะ มันคิดนะ เออ คนโรงงานนี่ใช่ว่าจะมีเงินมีทองนะครับ เขาใช้งาน เขาใช้เงิน เขาใช้ ใช่ว่าจะมีเงินกงเงินเก็บนะ <coughs> โอ้แล้วไปหางานยุคนี้สมัยนี้ หายากอีกต่างหาก เออเราจะไปสมัครงานที่ไหนล่ะเนี่ย นะครับ โอ้บางคนก็อายุเยอะนะ เออ จะไปทำงานที่อื่นก็ไม่ไหวแล้ว เขาก็ไม่รับแล้วใช่ไหม เนี่ยชีวิตคนโรงงานชีวิตประเทศไทย สาวโรงงานมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ นะ ชีวิตสาวโรงงาน ถ้าไอ้ออกไปขายของตอนนี้ก็โอ้โห หนักกว่าเดิมอีกครับตอนนี้นะ ออกไปขายทุนขายของนี่ยิ่งทำเจ๊งเลยฮะ <coughs> นะ เพราะอะไรครับ ขนาดตลาดนัดก็เงียบฮะ ขนาดพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดยังบอกเลย ใครคิดจะออกมาขายของนะ คิดดูดีๆนะ เออ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ ใครจะออกมาขายของแล้ว ใครมีงานกอดงานไว้นะ อย่าออกมานะ ขนาดพ่อค้าแม่ค้ายังเตือนเลย <coughs> นะฮะ น่าสงสารจริงๆนะครับ ตกงานในยุคเศรษฐานี่นะ โอ้ ตกเอาตกเอานะ ไม่ใช่แค่บริษัทนี้ บริษัทลากก่อนหน้านี้ก็มีอีกครับ ก็ตกเอาตกเอาตกกันแบบโอ้โห ตกงานละนาวอ่ะนะ ต้องใช้คำนี้อ่ะ ตกงานละนาวเลย ตกงานกันแบบ โอ้ย ขนลุก เออ นะ โอ้ จะให้ไปขายอะไรล่ะนี่อย่างเงี้ย นะครับ <coughs> ตกงานกันแบบนี้จะให้ไปขายอะไรเนาะนะ แต่ต้องไปเป็น สมัครงานเป็น อะไรดีอะนะ โอ้ นึกไม่ออก <coughs> ใครมีงานอะไรก็ช่วยไปให้เขาทำหน่อย เออ ไปสมัครตึกไทยซัมมิต <coughs> นะครับลองไปสมัครสมัครตึกไตรซัมมิตดูเห็นเห็นบอกตึกไตรสมัครซัมมิตในสมัครดอมส้มนี่ชอบไปสมัครไหมอ่ะเออ นะ ลองไปดูเผื่อเขาจะรับ <coughs> นะครับ เออ เหลือโตนแท้พี่น้องเอ้ยนะถ้าว่าภาษาอีสานก็เหลือโตนเหลือโตนนะ ทำยังไงได้นะครับมันไม่ยอมเลือกลุงตู่ถ้าเลือกลุงตู่ป่านนี้นะโอ้โหโบนัสแปดเดือนสิบเดือน นะเพราะอะไรครับเนี่ยโซล่าเซลล์ใช่ไหม <coughs> นะลุงตู่มีแต่แบบนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆมีแต่ดีๆทั้งนั้นมีแต่นโยบายประกาศนโยบายสิบแปดประกาศโบนัสสิบแปดเดือนประกาศโบนัสสิบสี่เดือนนั่นนะ นะตอนที่ลุงตู่อยู่นะ เออปีที่แล้วย้อนไปดูได้ครับข่าวนะ มีแต่โรงงานประกาศโบนัสประกาศเอาประกาศเอาประกาศเอาแข่งกันประกาศตอนนี้แข่งกันประกาศลาออกแข่งการประกาศไล่ออกโอ้โห ไอเศรษฐาไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยครับยังไปเตะบงเตะบอลยังไปเปิดงงเปิดงานอะไรอยู่ไม่รู้นะ โอ้ นะครับยังไปเดินสายชวนเขาว่าลงทุนนั่นลงทุนนี่โอ้ย นะ เออไม่รู้เรื่องรู้ราวไหมเนี่ยเศรษฐานะ <laughs> นะสงสัยจะไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ